หกโมง มันอุยอายเมื่อคืนกับอุยอายไล่ตัวนะ
เหรอ
เอาอะไรกายแล้ว คิดตรง
อุยอายกับพี่เรา
อ้าวนั่นไง นั่นไงล่ะ ปุรุษ
รุ่นเดียวกับเชี่ยวเลย
อ๋อ
ไม่ใหญ่หรอก
โอ้
เออเลยไปนู้นหมดเว้ย โอ้โหลืมว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ยกลำ
เฮ้ย
โอ้ตกใจหมดโอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้โหแล้วตรงเป๊ะเลย
ยกไปแล้วเลงจัง โอ้นี่นี่ยิงจริงนะมาเจออย่างนี้ยิง
เออ
ป่ามีต้องซี่เลยนะ งงเลย คู่ระดับเลย
น้องเขายังไม่มีค่าเทอม
เอา ตังใช้ป่ะล่ะ ไม่ใช่ยังไม่มีก็ห้างานทำสิ
มันลอกไปแล้ว
โอ้ว้ายราคาตก
อะไรนะง่ายท้องฟาดพื้นไปแล้ว
เติม
เหรอล้มเลยอะ
ไงโดนปลาทีนั้นแหละ
โดนปลา
อ๋อไอ้นี่ไว้โดนปลา
โดนปลาแล้ว
มอน
โดน
โดนพื้นนะนี่
อะไร
เออวะโดนพื้นเหรอวะ
โอ
ก็บอกว่ามันถึงพื้น
้
เฮีย
เนี่ยโดนโดนกันไล่ดอกกันแหละ
ผมใส่
ตามไล่เลย
ลงทุกพื้นเลยเหรออ๋อยางน้ำเงินเออ
ถึงนี่ก็ ลูกห้ามิลน่ะ
ลงยางน้ำเงิน
วิ่งเหรอ
ปลาตอดแล้ว
วิ่งวันนี้เหรอ
อ๋อปลาตอดอยู่
ก็ที่พี่เรียกว่าโซลมอนน่ะก็หลงได้อยู่
ใหญ่กว่าเชี่ยวไหมดูดิ
น่าจะใหญ่กว่าเที่ยวนะ
พอกันแล้ว
โอ้ยแต่ใหญ่กว่าถ้ามองมองไกลๆใหญ่อย่างเงี้ยนะใหญ่กว่า
เออใหญ่กว่าเออ
ใหญ่กว่านี่เห็นอย่างงี้นี่ต้องโลกว่าเนี่ยต้องต้องโลครึ่งต้องมี
เฮ้ยไม่ถึงว่ะเดี๋ยว
โอ้ยถ้ามองไกล
ลำกว่าหน่อยลำกว่าเชียวหน่อย
มันจะคามเนี่ยนะผมยิงอ่ะ
เฮ้ยตะข้อ เฮ้ยไม่ครับ
ก็ปลามันถอยไปล่างไง
เออฮะ
มอนยิงอ่ะมันปามวกไปนี่
เออ
วกไปหาลูกดอกเลย
เฮ้ยทำไมมันมันดูมันดูมิ่นๆวะ
เฮ้ย
ไม่มีหรอกแทงเงือกแล้ว
แห่งดีอ๋อ
เฮ้ยมิน
แทงเงือกแทงเงือกลูกมันยาว
ตะข้อลงเลยปะ
เอาตะข้ออย่างเงี้ย
เฮ้ยซ้ำดิเบนเบนซ้ำ
เออเดี๋ยวขาด
เดี๋ยว
ลูกมันยาวมันแทงเงือกเลยออกปากนู้น
ไปทางไหนนี่นี่พวกนี้
ทางนี้มานี่
ด้านล่างอ่านั่นแหละ
โอ้
น็อกเลย
ได้ปะ
อ่ะ
ได้สิ
คนที่อยู่ตอนคืนครบแล้วนะ
มัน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 ไม่มันไม่ยกแล้วมันไม่แสบมือมั้งเลยนะ
เออ <laughs> มันไม่ มันไม่
โอ้ยเกี่ยวเงี้ยงหลังครับ
ก็ถูนี่ไงถูพื้นนี่จะได้แสบ
เกี่ยวเงี้ยงหลังเลย
ก็ถ้าป่ามันวนวนกลับเนี่ยโดนข้างหลังเขาเนี่ย
มาวนกลับ
วน
มันคว่ำหน้าหมดแล้ว
อืม
เนี่ยมันวน
เอ้ยอ้วบกว่าอ้วบกว่าของเชี่ยว
ว่าอ้วนอ้วนอ้วน
ตัวนี้ประมาณโลสามอ่ะ
เนี่ยลุกไปอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะก็ย่างเลยแบบนั้นแหละ
หมุนหมุนหมุนแล้วค่อยๆย่อ
ขึ้นเตาเลย
หมุนค่อยๆถอยหลังไปได้อะ
เละ
เดี๋ยว
ออกปาก
ฮะ
ออกปากเออ
ปาก
ปลาแรดลองมองไม่เห็นนะบอกก่อน
ไปไปแล้วจะไปแล้ว
เออแว่นมีเว้ย
เนี่ยไม่ได้แว่นมา
เดี๋ยวตื่นก่อน ใส่แว่นนะขึ้นมาดีนะ
จะซื้อเปล่าล่ะ
ได้ครับได้ครับ
ซื้อจอดเลย
อืมอืม
เออ
โอ้โห
แน่นอนจริงๆก็กระโดดล็อก
โอ้โหมันกลับหลังไปเยอะเลยเห็นไหม
กำลังไปเยอะ
อืม
เมื่อกี้ม่วงเหมือนกับร่างอะไร ถ้าป่าเนี่ย
อีตัวที่สามจุนก็ยังคาตู้เย็นอยู่
ไม่นอนเลยนะไปต่อเลยนะ
ก็เลยไม่เอาเลย
ไกลไปเรื่อยไปเรื่อยเฮ้ย
บลัก
นั่นไงล่ะ ล่ะตกรถเลย
ปากกลับปากกลับ ดักหน้าไว้
ไปไหวไหม
คนแม่นเขามีอีกตัวใหญ่อร่อยอู้
ตอมโลแล้วครับ
โลยี่สิบ โลยี่สิบครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบครับ
ยี่
จอดก่อนจอดก่อน
เจ๊เจ๊ตัวไหนกี่เลยครับ มีกิโลมี
นี่เอาเอารถเครื่องขึ้นมาหลบๆหน่อย เดี๋ยวช่างให้
เอากี่ตัว
<laughs> อย่ากดดันดิ
อย่าเพิ่งกดดันเลย
เดี๋ยวไม่เอาซะเลยเออ
เอออยากได้ตัวใหญ่ๆด้วย
แป๊บเลย
เป็นด้วยนะครับเป็นด้วย ขายของเก่ง นี่ก็บานหนึ่งมึง
ไปเด้
มึงกลับทำไม โอ้โหชวนกูมา ไม่ไหว จะหลอกให้ปาก
เอ๊ะ
รูปมาด้วยจะ จะได้เมาเขาบอกให้หมดเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู เปิดไลน์เปิดไลน์เปิดไลน์แมนเลย
ป่าแม่น้ำกินดีครับ
กินดีทำไมไม่เก็บไว้กินเองอ่ะ
เออทำไมพูดเอาตังค์มาที่
เอ้า
ที่บ้านเลยที่บ้านเต็มแล้ว
กินไม่ไหวได้ทุกวัน
ต้องมีร่มทำไมเมื่อมันมาเล่นหนา
ไม่ลงมาสักทีว่ะ
เมื่อคืนมานี้ขึ้นไม่มีเสียงเลย
นี่มาแค่ลายเนี้ย
ขึ้นแบบเลื้อยมาเลยอะ
แทงเข้ามาดื้อๆงั้นแหละ
ยิงไปเต็มตัวยังไม่โดน ต้องยิงแบบคล้ำๆหน่อยแบบนี้
อืม
โอ้โห โอ้โหแบ
พลิกกลับเขาดง
โอ้ย ห่างจังวะ นู่นน้ำไปดุ้งข้างหลังนู่น
ก็พลิกมาเข้าลงไปเลย
ขึ้นห้างห่าง
ตัวนี้แค่จะตัว ไอ้เหี้ยตั้ม
โอ้
ใครโดนนะใครโดนนะ
โห
ไอ้เชี่ยวอ่ะไอ้เชี่ยว
ไม่น่าโดนเชือกตั้ม
ไม่ถึงไม่ถึง เราหลุดห่าง
ไอ้เชี่ยวอ่ะใกล้เคียง
สายอีกหน่อยจะโดนเราเลย
ตั้มเยอะเลย
มันมีลูกเกือบโดนนะลูก
เราหลุดห่าง
นู่นรู้ไอ้เชี่ยวนู่นเชี่ยวแถบนู้นอ่ะ
อ๋อแถบซ้ายอ่ะ
อ่า
ตั้มไม่หน่อยนะ
ใหญ่ว่ะ ระยะทำการเลย
ปลาก็ถอยแล้วก็เสือกขึ้นไกลเอื้อมไม่ถึงเลย
พวกบาทหรือพวกบาท
อืม แต่ชอบหอยท็อปหอยท็อปสวย นี่มันต้องยิงข้ามวง
ทำไมตีมันไม่ได้ไหมอ่ะ
สายไหมเลยเอาไปเมื่อวานเอง
เมื่อวานยังไม่ได้ไป
เหรอ ตกไอ้พวก หน้าดิน
บ่าวทำให้พ่ายย่อนไปหน้าดินเลยตะกั่วลูกละสองบาทลูกละบาทแต่ย่อนหน้าท่อลงน้ำจีนเลยอืมมุก
นี่ไม่ใช่ไอ้กายอ่ะ
เราสว่าย
เออ มังเหรอ หน้าไปทางนู้น
อืมน้ำถ้อยลงอ้อ
ถ้าไอ้โขงมะม่วงอ่ะถ้าไม่ถ้ามาไม่เจอบนเนี้ย ต้นมะม่วงอ่ะ อ่ารู้เรื่อง
โดน โดนไหนกลางลำ
แม่ดื้อซะด้วยนะ ปกคอเลย โอ้ยมิดมาหนักนี่
ไม่มีหรอกมันน่าจะผูกอะ
ฮะ
โดนคอ โดนคอแล้ว บึ๊ด
ไม่ทำ โอ้ย
ซอกเงี้ยง โอ้ยตัวดีนี่วะ สองโล
โอ้
คิดว่าไซโลนะเนี่ย นะซอกเงี้ยง
ตกเกียง
จุดตาย
โหล้อซื้ออีกแล้ว
ตัวเดียวแหละ อ่ะยั่วไป <laughs> ยั่วไป ห้าโมงครึ่งได้เวลามันมั้ง
ไอ้นี่พลิก พลิกไล่อ่ะ
เออ โอ้ยกลับหลัง รอดเฉย
เดี๋ยวนะโดดที่ไม่เลย
กลับหลังเห็นเห็นเลย
โอ้โหครับครบครับนี่ไปงี้ วนเลย
เออวน
ยิงจากหน้ายิงหน้าไป ยิงจากหน้าจนวนกลับ
ใหญ่ด้วย
ได้เล็งเลยตัวเนี้ย งกกล้าพี่ หัวแค่แน่เลยตัวเนี้ย ได้ปะวะ
เบ็ด
เอาอีกแล้ว
ก็บอกว่าเบ็ดยังจะ
โดนจนได้
ไอ้โพไอ้โพไอ้โพเฮ้ยล้มล้มล้ม
ไม่เลย โอ้ลอยลิ้วเลยฟันเลย
เกาะทางนี้ดิเอาเอาเอา บอกว่าเบ็ด
เดี๋ยวกองกองเข้ามาแล้ววะ